เออ
น่าจะตกใจอะเพราะมันขาวเลย
ก็มือก็ลูบดูไปได้ มันก็ได้แหละเดี๋ยวมันก็ยาวอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะคะ จะมาทำคลิปตัดผมครั้งแรก ในชีวิตนะคะ หมายความว่าตัวแอดมินหญิงเองนะคะ ได้ตัดผมให้กับคนอื่นเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ คือคนนั้นก็คือเย้แอดมินเจ๋งคือผู้โชคดีนะคะ คือว่าก็อย่างที่เราบอกไปเนาะว่าช่วงนี้นะคะมันเป็นช่วงโควิดนะคะ แล้วก็ ผมก็ยาวนะคะ ทั้งสองคนแหละ แต่ว่าผมผู้ชายเนาะพอมันยาวปุ๊บมันก็จะเริ่มน่าเกลียดใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวเขาปัดมาทางนี้นะ
ตั้งแต่เขาพีกัน มันก็จะเริ่มน่าเกลียดเนาะมันก็แบบว่าทนไม่ได้แล้วจะเข้าร้านตัดผมก็อันตรายช่วงนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจบคลิปนี้แล้วจะต้องได้เข้าร้านตัดผมจริงๆหรือเปล่าไปแก้ผมแมว
เฮ้ย ก้อยชัวร์เหรอมันจะไปทางนี้นะ
ทางนี้ใช่ปะ ขนาดแบ่งผมก็ผิดแล้ว
ถ้าถ้าเขา
ให้ช่างหวีก่อนไหม
ไม่ถ้าเขาไม่ถาม
ก็ นี่นะคะ เดี๋ยวโชว์อุปกรณ์ก่อนนะคะ เราก็จะมีนะคะหวีนะคะ อันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่หวีสำหรับตัดผมผู้ชายนะคะ มันเป็นหวีแบบว่า ไปเรียนทำทำผมนะคะ ผู้หญิงอะค่ะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ มีกรรไกรสองแบบนะคะ กรรไกรตัดชับๆกับกรรไกร ซับกรรไกรซอยนะคะ ซับให้มันบางนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไปเรียนทำผมมานะคะ ผมผู้หญิงนะคะ นานมากแล้วแหละ เราไม่เคยตัดให้หัวคนเลยนะ เคยตัดแต่หัวหุ่น ก็นี่แหละค่ะ ครั้งแรกค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ อยากได้ทรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ เลือกได้
ทรงเดิมให้มันเหมือนเดิมก่อน
<laughs> ก็คือไม่มั่นใจ
ให้มันเหมือนทรงเดิม
ช่างเองก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะเหมือนทรงเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวมารุ้นกันค่ะ
ให้มันเหมือนทรงเดิมก่อน
ก็เอาเอาเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะช่วงนี้มันก็เนาะ เราไม่ใช่ช่างมืออาชีพ หันขอขอหันหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเล็งก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอ่อ แป๊บนึงค่ะ ต้องแบ่งผมก่อนนะคะ ทักษะมันจะเหมือนของผู้หญิง ทำหัวตรงๆหน่อยได้ไหมคะลูกค้า
เดี๋ยวก่อนต้องบอกคนผู้ชมก่อนว่า ความจริง ก้อยเคยไปเรียนตัดผมมาอยู่แล้ว
นานมากแล้วค่ะ จำไม่ได้แล้วแหละ แล้วก็ไม่เคยไปตัดให้ใคร
แต่ว่าเป็นเรียน เรียนตัดผมของผู้หญิงใช่ไหม
ตรี ใช่ค่ะ
ทำอะไรบ้างนะสระเซ็ตซอย
สระเสร็จซอยใด
ได ทำสีใช่ไหม
ทำสีนิดหน่อย แต่จำ
แต่แต่คอร์สของผู้ชายคือไม่ได้เรียนต่อ
ไม่ไม่ได้เรียน ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยโทษ
ไม่ได้เรียนเลยโอ้ ไม่ได้เรียนเลยโอ้
ไม่ได้อุ้ยโทษ
จะตาบอดก่อนหรือเปล่าวะเนี่ย
ขอโทษ ขอโทษค่ะลูกค้า อ่ะ อันดับต่อไปเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับแบตเตอรี่นะคะ คือเราก็มีแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี้ยเป็นแบตเตอรี่ที่ซื้อให้คุณพ่อนะคะ แล้วก็ตอนแรกคุณพ่อบอกว่าจะทำผมจะตัดผมเองแบบ
อืม
skinhead อะไรเงี้ย สุดท้ายพ่อบอกว่าไม่ใช้ ไม่ใช้ละไปตัดร้านดีกว่านะ
ไม่แล้ว
ก็เลยมาใช้
ไม่แล้วเธอไม่ปูผ้าอะไรก่อนเลยล่ะ
โอ้ยลืมตายแล้ว ขออนุญาตนะคะ ขอประทานอภัย ขออภัยอภัยอย่างสูง ก็สำหรับการปูผ้านะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดโต๊ะนี่แหละ เอาไม่ใช่ล้อเล่น เป็นผ้า ผ้า ผ้า ผ้าปูเครื่องแต่งหน้า แล้วก็ปกติมัน
ผ้าขนหนูนี่แหละ <laughs> ทั่วไปไม่ต้องอะไรเยอะ
แล้วปกติมันก็ต้องมีผ้าคลุมให้ลูกค้าใช่ป่ะอันยาวๆใช่ป่ะถ้าเราดูจากร้าน แต่อันนี้มันเป็นผ้าคลุมสำหรับทำสีนะคะ ก็เราก็ใช้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีอะเนาะ ก็ยังดีอะ
อ่ะ
นั่นแหละ แต่ประเด็นคือตอนนี้มันไม่ได้สำคัญหรอกว่าจะใช้ผ้าอะไร ประเด็นคือจะออกมาเป็นทรงไหมแค่นั้นแหละ นี่นะคะ
อ่ะเริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วนะชัวร์นะคราวนี้
อืม ทำไงเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อ่ะ
ตัดผมชายก็ไม่เคยตัดด้วยอ่ะ อืม
อ่ะมันทฤษฎีคือยังไงก่อน
ก็ไม่เคยใช้แบตเตอเลี่ยนไง
เฮ้ย ก้อยไม่เบาก่อนเหรอแบตเตอรี่นี่มีเบอร์ไหมเบอร์อะไร
ไม่รู้เขาไม่ได้บอกข้างกล่อง
ไม่มันไม่มีเปลี่ยนเบอร์เลยใช่ไหม ฮะ
ไม่มีค่ะ ได้ มันจะบางมากเลยอะ บอกเลย แล้วเธอต้องไป ไปอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ
เขาแค่ฟังเสียงแบตเตอรี่มันฟึบขึ้นเขาก็รู้สึกมัน เดี๋ยวมันก็ยาวนะ
ใช่ ผมผู้ชายมันยาวแล้ว
นี่ เดี๋ยวโฆษณาเนี่ยนะ กระเป๋าด้านไหนนะไอ้นี่นะเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนด้านซ้ายจะเป็นเจ้านายจ๋าเมคอัพนะความจริงเรามีเพจหนึ่งนะคือเพจแต่งหน้านะ ก้อยก็ไปเรียนมาเหมือนกัน เรียนมาแล้วโอ้ไปแต่งหน้ารับงานมาแล้วได้ประมาณ เจ็ดเจ็ดคนน่าจะได้อยู่นะ แต่งไปแต่งมาปุ๊บโควิดจบเลย แผนที่วางไว้กะว่าตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเราจะมาเน้นการ ไปถ่ายรูปแต่งหน้า ทำแบบพรีเวดดิ้งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย โควิดนี่มัน ไม่มีอะไรดีนะจริงๆแล้ว ถ้ามันขาวไปเราต้องซื้อกีวีมาทาหรือเปล่ากีวีทาของขาว
ได้ด้วยเหรอ อุ้ย เกือบหัวไปละ เราว่ามันขาวไป
มันขาวไปหรอก อ่ะข้างบนนี่ได้แล้วใช่ไหม
ข้างๆมันเห็นขาวๆอยู่อะ
อืม อืม
ไม่เป็นไรหรอกผมก็ยาว มันเห็นหัวไปเยอะไปอะเนี่ย
โอ้โหก้อย อันนี้คือ โอ้
เนี่ย
โห อันนี้เขามัน เขาว่ามันจริงๆนะเนี่ยอันนี้มือนี่รู้สึกแล้วเนี่ย
มัน มัน มันคู่นี้ผมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวผมมัน
ไม่เขาว่าให้มันยาวๆหน่อยก็ได้ถ้ามันสั้นไปเดี๋ยวมันจะแหว่งแบบเมื่อกี้นะ
เข้าใจแล้วไม่ตรงนั้นไม่ทำละ
อือ
เข้าใจไหม
เออ โอ้ย
โอ๊ยโทษ
นั่นไง นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว ไอ้แก้ไม่ได้ทำลาย ไม่เธอหวีลองแล้วมันทำไมมันปื๊ดไปได้แรงไง
มันเลยไง
นั่นไง โอ้โห ท่านผู้ชมเลย คือเขาไม่ได้ดูกระจกนะ แต่เขาเหลือบไปดูในทีวีที่เราต่อ เอาไว้อะเขายังเห็นว่ามันขาวอะไรนะนะโอ้โห
ไม่เป็นไรผมผู้ชายแต่มันก็ยาว
อันนี้มันโมฮอคกันชัดนะก้อย
เสร็จแล้ว ข้างนี้ก็ขาว
เฮ้ย
เสร็จแล้วพอแล้ว ดูนี่ได้ไหม
ไม่แล้วข้างบนน่ะ เสร็จแล้วนะ ชัวร์นะ อืม ดูด้านข้าง
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
โอ้ย
ก็ยังดีกลับมา เดี๋ยวเอากล้องมาเฮ้ยได้อยู่
เอาดูด้านหลังดูด้านหลัง ดูด้านหลัง ผู้ชมดูด้านหลัง เอาวะ แต่ว่า มันก็ได้แหละเดี๋ยวมันก็ยาวแล้ว
มันไม่เนียนเฉยๆมันจริงๆมันต้องมีวิธีแหละมั้งว่าตรงไหนไล่ตรงไหนก่อนเนี่ยแต่ละว่าเราไม่ได้เรียนแต่ผมไม่ได้มั้ง
เออ อ่าใช่ใช่ ใช่อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ยอมลงทุนให้ก้อยตัดผมนะครับ ก็ ลงทุนขนาดนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอาตรงๆนะ
เข้ามาดู
คลิปนี้นะขอสักร้อยไลค์เลย
โอ้ยจังเลย สิบไลค์แล้วก็ดีใจแล้ว
นึกหัวเจ๋งไหม
ถ้าเราดูตรงๆมันก็พอได้อยู่หรือเปล่าวะ แต่ตรงเนี้ยข้างหลังมันไม่ค่อยทุยเท่าไหร่เขาเขาคิดอย่างนี้นะ
มันทำให้เป็นมันต้องมีเทคนิค
เออต้องมีเทคนิคไล่ลงมาใช่เพราะอาจารย์ไล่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 ออกมานะ
คิดว่ามันต้องมีเทคนิคแหละ
อ่ะยังไงครั้งหน้าคลิปหน้ามีโอกาสอาจจะได้เห็นก้อยสอนแต่งหน้านะแต่แต่งหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเอ้ยเขามีใบประกาศนะเขาไป ทำคลิปไอ้แต่งหน้ามาหลายคนแล้วนะไม่ใช่แบบนี้นะแต่งหน้าได้ตังค์นะไม่ใช่ไอ้นี่นะ
เอาตรงๆนะ
เออ
ตัดผมเจ๋งเนี่ย พุ่งตรงนะไม่ได้มีหลักการเลยใช้จินตนาการใช้จินตนาการจริงๆว่าถ้าจะตัดยังไงแล้วไถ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 ไปมันก็ออกมาเป็นแบบเนี้ยพอจะได้อยู่มั้ง
อืมอ่ะโอเค
ช่วงนี้ work from home work from home ด้วยไปทำงานด้วยก็น่าจะได้อยู่แหละคงไม่มีเจอใครเยอะหรอกก็กลับมาบ้าน
อืม
work from home อีกแล้วก็ไปทำงานอีกอะไรอย่างงี้
โอเคท่านผู้ชมแค่นี้นะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วย คลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวมาทำกันใหม่นะครับยอมลงทุนครับคลิปนี้
ค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ